สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ กลแบงค์ลอยนะครับ ตัวนี้จำได้ไหมครับ เอาแบงค์วางไว้บนเชือกนะครับ กำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามือวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เสกให้มันลอย นะครับ เสก ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลักการหนูๆก็คงเข้าใจกันแล้วนะครับ ว่าลีลานะครับ การเต้น การขยบตัว และการทำให้แบงค์มันขยับได้ เอาขึ้นมาปึ๊บ แล้วปล่อยให้มันเข้าไปที่มือใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จับ ล่างปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือกลแบงค์ลอยนะครับ เสร็จแล้วจริงๆ แล้วตัวกลแบงค์ลอยนี่เราสามารถทำพวกปากกาลอยได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาปากกานะครับมาหนึ่งด้าม มันจะมีตัวจับตรงนี้นะครับ เราก็ขยับนะครับ เอาตรงนี้จับขึ้นมาก่อน ให้ลักษณะปากกาลอยได้ แล้วก็จับขึ้นมาอย่างนี้ เกี่ยวนะครับ เอาตัวปากกาเกี่ยวแล้วจับขึ้นมาลอยนะครับ จะลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ลอยขึ้นจดจับปึ๊บ อันนี้คือปากกาลอยได้นะครับ ลองไปฝึกเล่นดูครับ ไหมล่องหนอย่าเตรียม อย่าลืมต้องมีไหมล่องหนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ สวัสดีครับ